เพจดังออกมาโยงไปถึง พีเคปิยวัฒน์ค่ะ แล้วก็โยเกิร์ตณัฐชานะคะ หลังจากที่มีข่าวลือคุณผู้ชมค่ะบอกว่าพิธีกรชายขอเมียมีโลก2ใบจนถูกทิ้งบอมเลยค่ะ เรียกว่าเรื่องนี้ชาวเน็ตเนี่ยเอาจริงๆคือไม่ได้เผือกไม่ได้พักหลังจากที่เพจดังอย่างเพจอรรถรสนะคะ ได้มีการเปรยเรื่องราวที่กระตุกต่อมเผือกของชาวเน็ตมากๆ เป็นประเด็นที่ว่าพิธีกรชายรายการดังขอภรรยาตรงๆเลย บอกว่าอยากมีโลก2ใบ โดยมีการระบุข้อความค่ะบอกว่ามึงเรื่องนี้แซ่บพิธีกรชายรายการดังขอเมียตรงๆ บอกว่าอยากมีโลก2ใบก็แล้วไง ฉันเลี้ยงทั้งเธอและเขาได้เมียเศร้ารับไม่ได้ ซึ่งจั่วหัวประเด็นดังกล่าวออกมาค่ะ ก็มีชาวเน็ตเข้ามาสอบถามกันมากมายยกใหญ่เลย หลังจากนั้นหนุ่มกรรชัยพิธีกรคนดังเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันนะคะ บอกว่ากลืนน้ำลายอึกคุณผู้ชมค่ะหลายคนที่เห็นข้อความคอมเมนต์ของพี่หนุ่มแล้วนะคะ ก็เลยเข้ามาแซวกันยกใหญ่เลยค่ะ บอกว่าพ่อรับจบทุกงานเลยนะ หน้าคุณหนุ่มเนี่ยลอยขึ้นมาเลยค่ะ เลิกลักแล้วหนึ่งหน้าพ่อคนแรกเลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดทางด้านของเพจอีกี้ขยี้ข่าวตามล่าอีตุ่นน้อยเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ต่อแล้วก็แบบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนสงสัยว่าคือใครกันแน่เขาก็โยงไปถึงพิธีกรคนดังอย่างพีเคปิยวัฒน์ค่ะสามีของโยเกิร์ตณัฐชานะคะแล้วก็ออกมาโพสต์รูปคู่พีเคโยเกิร์ตแล้วก็เขียนแคปชั่นค่ะบอกว่าแต่งงานกันมา5ปีเมียก็เด็กกว่าแถมยังสวยปิ้งแต่พี่ขอเมียมีอีกคนหนูคิดว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงคนไหนเขาก็ไม่โอเคหรอกนะพี่พีเคการไปขอมีนางแบบต่างชาติท่านหนึ่งเพิ่มอีกคนหนูคิดว่าคำตอบของโยเกิร์ตก็คงไม่ต่างจากผู้หญิงคนอื่นๆอายุก็เลข5แล้วนะคะพี่พีเคไหนบอกว่าถอดเขี้ยวถอดเล็บแล้วงานนี้ชาวเน็ตคอมเมนต์กันสนั่นเลยค่ะต่างเข้ามาสอบถามแบบข้อเท็จจริงอยากจะรู้เหลือเกินว่าตกลงแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันใช่หรือเปล่านะคะก็ต้องรอทางด้านของพีเคออกมาตอบแล้วล่ะค่ะ